มีเรื่องเล่าเกิดขึ้นกับเสียงวิหกอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับเหตุการณ์ที่บ่สมควรจะเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ พี่น้องคะบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์นะคะ บอกว่า ก่อนหน้านั้นบอสนกได้ออกมาโพสต์ว่า ขอโทษด้วยเพราะว่าบ่ได้ขึ้นลำกับลูกสาว มื้ออื่นเดี๋ยวผมสิขึ้นลำกับลูกสาวจนสอดแจ้งนะคะ ต่อมาอีกค่ะ เห็นหัวหน้านกนะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ บนสตอรี่ค่ะที่นี่ เพิ่นบอกว่าขี้ขโมยขโมยเงินในวง ป้าตัวพี่น้องเงินบ่แม่นยี่สิบบาทบ่แม่นร้อยบ่แม่นพันพี่น้อง ขโมยเงินสองแสนบาทป้าดโถ มันเท่ากับเงินคืนนั้นทั้งคืนเลยเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย สองแสนบาทเป็นงานเจ้าภาพ แล้วรู้ตัวอีกด้วยว่าเป็นใครมีหลักฐาน ถ้าว่าอยากเข้าคุกสารภาพมาสารภาพส่วนตัวได้เด้อครับรออยู่ว่าซั่นค่ะ อันนี้คือหัวหน้านกนะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ค่ะ ป๊าดพี่น้องเฮ็ดกันได้จังใด ต้องเป็นคนใกล้โตต้องเป็นคนใกล้ชิดต้องเป็นคนสามารถ รับ เงินจาก สองแสนบาทนี่ ไปลักจังใดพี่น้อง เป็นเงินที่แบบว่ารับจากมือเจ้าภาพบ่แล้วก็บ่ให้หัวหน้าบ่ค่ะคือจังใดคะนี่ มันเป็นเงินก้อนโตมากเลยเด้ค่ะ ถ้าเป็น โอ้โหเงินเท่ากับคืนนั้นทั้งคืนเงินก้อนนี้นะคะพี่น้องคนเฮาก็สิบ่มีจิตใต้สำนึก จักเม็ดเลยบ่ค่ะว่า เพิ่นดิ้นรน ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อ ตาดำๆลูกทีมตาดำๆแตกยัวๆอยู่หั่นค่ะที่เพิ่นต้องสู้ต้องหาเงินมาให้กับลูกทีมเพิ่นแล้วคนที่เฮ็ดนี่แหมค่ะพี่น้องคิดได้จังใดเฮ็ดได้จังใดเนี่ย เป็นคนในวงด้วยแล้วรู้ตัวอีกต่างหาก คือใจดำค่ะแท้คือจังคิดได้เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องราวแบบนี้ เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะกับเสียงวิหก หมอลำเสียงวิหกถือได้ว่าเป็น ถ้าเป็นนักสู้ นักสู้พันพันแท้เลยเด้พี่น้องคือเพิ่นเจอแต่อุปสรรคแบบ บ่บ่บ่ขาดระยะแม่พี่น้อง โน่นนี่นั่นเดี๋ยวกะ จากที่ รถส้นจังหวัดนั่นเนาะค่ะ ไล่ไปนิดนึง อุบัติเหตุที่รถส้นกันหาขั้นซ้อนน่ะพี่น้อง ก็เสียหายก็หลายแสนคือกันพี่น้องเอา หาใส่หนีแล้วสำไปบูบอดนกตะเลือโตนให้เลือโตนอีหลีพี่น้องแล้วก็มามีเหตุการณ์จังซี่อีกค่ะพี่น้องเนี่ยแล้วเงินสองแสนที่ถือขโมยไปนี่เฮาต้องเอามารับผิดชอบ ลูกตาดำๆแตกยัวๆอยู่แม่พี่น้องเอา ป๊าดมาแต่ละตนเพิ่นแท้คนที่เฮ็ดคนที่ซับทำก็จังแม่นเฮ็ดได้เฮ็ดลงเนาะค่ะ นี่ค่ะแล้วเพิ่นก็ออกมาว่า บอสนุนะคะเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ในนี่เลยค่ะเพิ่นว่าก็จะแม่นเฮาทำคุณคนบ่ขึ้นคักเนาะว่าซั่นค่ะตะลิตนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วหรือตนอีหลี หรือตนบอสนุหรือตนบอสนก ที่เพิ่นสู่สู่มาแล้วก็มีเหตุการณ์จังซี่เกิดขึ้นได้จังใดคะพี่น้อง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงคนบ่มีคุณปานนี้ก็มีบ่ อ่าคนเฮามันต้องมีจิตใต้สำนึกจักหน่อยอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะสำหรับการที่อยู่ร่วม ร่วมกันในคนกลุ่มใหญ่ บ่บ่สมควรสิคิดได้ส่ำนี้นะคะ ไม่สมควรอย่างยิ่งที่ เฮา สิเฮ็ดแบบนี้ ค่ะแล้วก็เห็นบ่าวเบิร์ดนะคะอ่าแอดมินเบิร์ดนะคะเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แบบประมาณว่า อัน ตะลิโตนเฮาเนาะอ้าย ด้วยความที่บ่รู้ความจริง คนของคน ฟ้ามีตาว่าซั่นค่ะทางบ่าวเบิร์ดเพิ่นมาโพสต์กับเอ่อน้องดนธนาดลเพิ่นเพิ่นได้บอกว่าตะลิโตนเฮาเนาะอ้ายด้วยความที่บ่รู้ความจริงของคน ฟ้ามีตาเพิ่นว่าค่ะ บ่าวเบิร์ดก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยกรณีเงินหายสองแสนจากที่บอสได้โพสต์โพสต์หนึ่งออกไปย้อนคนโยงมาใส่บ่าวเบิร์ด อะไรจะพอดีพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้นว่าซั่นค่ะอันนี้ก็คือ บ่าวเบิร์ดเพิ่นออกมาโพสต์นะคะ อัน โอ้ตะเลโตนพี่น้องกับเหตุการณ์จังซี่หัวใจของผู้นำหัวใจของ คนที่เคยให้ข้าวให้น้ำ กินเนาะค่ะ อือไปเฮ็ดกับเพิ่นได้จั่งใดกรณีแบบนี้สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็อยากให้เป็นกำลังใจก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงวิหกค่ะสู้ๆนะคะสู้ต่อไปตัวค่ะเฮ็ดจั่งใดได้คันเฮาฮู้โตอยู่ปานนี้แล้วก็อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้ลอยนวลเถอะค่ะมันเป็น เป็น อีหยังที่แบบ เป็นตัวอย่างที่บ่ดีนั่นล่ะค่ะพี่น้องจัดการให้ถึงที่สุดค่ะ บ่สมควรสิให้อภัยด้วยซ้ำเพราะว่า คันกล้าเฮ็ดถึงขนาดนี้แล้ว ถือได้ว่าตัดตีนตัดมือเลยเด้อค่ะหมายถึงว่าเห็นแก่แต่ของผู้เดียวเลยบ่คิดนำผู้อื่นเลยจักเม็ดเลยล่ะค่ะนี่ เพราะว่าจากกว่าเพิ่นสิไป ล่ำหม้องนั้นได้กว่าเพิ่นสิขนย้ายพี่น้องเอ้ยเป็นตาเลิศโตนหมอลำเด้ กว่าเพิ่นสิย้ายรถเพิ่นไปเป็นเส้นเป็นสายเติมน้ำมูกน้ำมันไปนี่เอา เริ่มต้นจากซ้ำนี่ไปก่อนไปตั้งเวทอกเวทีทุกคนก็หาเพื่อปากเพื่อท้องครอบครัวเด้ค่ะแม่นบ่ค่ะทุกคนก็ต้องหวังค่าแรงรายวันเฮาเข้ามาใส่โตเฮาแล้วก็ไปจุนเจือครอบครัวแต่ ผู้ที่เฮ็ดนี่แหม ผู้ที่เฮ็ดนี่แหมค่ะแล้วก็เคยอยู่ในนำกันหั่นแหม คิดจั่งใดว่า โอ้ยงึดน้ำใจค่ะ บ่สมควรสิปล่อยไว้ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะแม่นสิว่าขอโทษ ก็บ่สมควรสิยกโทษ เป็นอีหยังที่แสดงให้เฮาเห็นแล้วว่า ครั้งนี้คุณทำได้ ครั้งต่อไปคุณจะทำไม่ได้หรอ อ่า นะคะ พี่น้องคะสำหรับ ยายสิทธิ์กับบ่แม่นว่าสิเป็นคนใจดำเด้อค่ะเฮาให้โอกาสแล้วแหมค่ะให้โอกาสให้ที่อยู่ที่กินที่ซุกหัวนอนซอยเหลือเจือจุนกันมาตลอด แล้วอยู่ๆมื้อหนึ่งคุณมาเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่า บ่มีความเป็น บ่มีน้ำใจอันเป็นแบบ ห่วงหาอาทรบ่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นเลยจั่งซี้แสดงให้เห็นว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวบ่สมควรอย่างยิ่งที่สิเอาไว้ในวงนี้ค่ะ พี่น้องคะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ขอให้ผ่านพ้นกับเหตุการณ์นี้ค่ะสำหรับคน คนที่เฮ็ดนี่แหละค่ะ คนที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ ก็ให้นำเงินจำนวนนั้น มาคืนเพิ่นซะค่ะเหลือโตนซาด บ่แม่นเหลือแต่โตนหัวหน้าดอกค่ะเหลือโตนเพื่อนพ้องร่วมขบวนนำกันนั่นค่ะ พี่น้องเหลือโตนเพิ่นเพราะว่าอย่างอย่างน้อยเลยนะคะ ถ้า งานนั้นผ่านไป ผู้ต้องรับทุกอย่างผู้ที่แบกรับทุกอย่างนั่นก็คือหัวหน้า บอสนุกกับบอสนกก็ต้องไปหาเงินสองแสนมาเพื่อสิให้ ลูกทีมเพิ่น อันนี้คือที่น่าเหลือโตนและน่าเห็นใจที่สุดก็คือหัวหน้านั่นล่ะค่ะ ให้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเพิ่นนะคะ แล้วเรื่องเพิ่นอาจสิแบบบ่เอาเรื่องถึงขั้นให้เจ้าเข้าคุกเข้าตารางก็ได้ ขอให้มาสารภาพแล้วก็เอาเงินจำนวนที่เอาไปนั่นเอามาคืนเพิ่นซะ อ่าเชื่อเชื่อได้เลยว่าบอสนุบอสนกเพิ่นบ่เป็นคนใจไม้ไส้ระกำปานนั้นถ้าเจ้านำเงินจำนวนนั้นมาคืนเพิ่นอาจสิให้อภัยเจ้าได้บ่ถึงขนาดว่าเข้าคุกเข้าตาราง แต่ว่าถ้าเจ้าบ่เอาเงินมาคืนเพิ่นมีหลักฐานหันเพิ่นได้ออกหมายเรียกหรือหมายหมายศาลไปแล้ว เจ้าเข้าคุกอย่างเดียว อ่าสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ฝากไว้ ให้ โจรนั่นล่ะให้หัวขโมยนั่นล่ะค่ะ คิดไตร่ตรองให้ถ้วนถี่แล้วก็ นำเงินมาคืนเพิ่นซะจ้ะเหลือโตนซาดเพิ่นนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ